สวัสดีครับ ผมปองโซพีนะครับผมสวัสดีกันภาษาวัยรุ่นเยมันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขุมพลังของมันก็คือ 523i ตามที่บอกไปนะครับผม 2,500 ซีซีนะครับเป็นเบนซินเดิมแท้โรงงานและเป็น 6 สูบแถวเรียง หมายความว่าอะไรรถขับเคลื่อนหลังนะครับผมสำหรับรถวัยรุ่นเยมันแบบนี้นะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับผมรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยทรง M Sport มาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม LCI เนี่ยยิ่งมีตัวความโดดเด่นเนี่ยที่หัวเกียร์นะครับผมเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะผมจะขึ้นจะถอยต่างๆเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้ว ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีเมาส์มาให้เรียบร้อยนะครับผมมี navigator มีต่างๆให้นะครับผมและรวมถึงเราไม่ต้องมี OBD นะสามารถเช็ค fault ในตัวรถเนี่ยโดยดูที่แดชบอร์ดได้เลย ความปลอดภัยของผู้โดยสารเนี่ยรับรองว่ายืนหนึ่งแน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของมาแล้วม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้า สามารถดึงขึ้นเปิดปิดได้เลยนะครับผมจากที่คนขับปุ๊บโอเค รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานโซพีรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมปองโซพีนะครับผม สวัสดีกันภาษาวัยรุ่นเยมันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ bimmer มีมาให้ชมแล้วนะครับผมกับวันนี้นะครับ BM Series 5 นะครับผมหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า e60 นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ LCI เกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมปี 09 แท้ๆจากโรงงานนะครับผม series 5 เครื่อง 2,500 cc แต่รหัสเป็น 523i นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับผมรถนะครับผู้หญิงใช้งานอยู่ทุกวันนะครับผมเป็นรถเทิร์นเข้ามานะครับผมไม่ใช่รถประมูลแต่อย่างไรนะครับซื้อสดไม่มีการบวก VAT ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมสีสันอะไรต่างๆ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าพร้อมใช้งานทันทีนะครับยางยนต์ทุกอย่างพร้อมใช้มากๆนะครับผมสาวกชาว bimmer ชาว BM นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้นะครับผมกับราคาเล้าๆเปิดไปเลยดีกว่าที่ 369,000 บาทนะครับผมในราคาเงินสดจัดไปครับก่อนอื่นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายใต้ฝากระโปรงรอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมตามไปเลยจ้าขุมพลังของมันก็คือ 523i ตามที่บอกไปนะครับผม 2,500 ซีซีนะครับเป็นเบนซินเดิมแท้โรงงานและเป็น 6 สูบแถวเรียง หมายความว่าอะไรรถขับเคลื่อนหลังนะครับผมสำหรับรถวัยรุ่นเยมันแบบนี้นะครับอ่ะหัวโช้คเลยกันเพราะว่ามันมีเลขถังอยู่ เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีการชนเกิดขึ้นแต่อย่างไรนะครับผมหัวน็อตต่างๆไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับทั้งบ่าอะไรต่างๆหัวน็อตทุกอย่างไม่มีการไขนะครับผมฝาน็อตโอเค ขายไม่มีการขายอะไรเกิดขึ้นปีกปลายฝาเดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรอยพับจากโรงงานที่หุ่นยนต์ทำมา อยู่ครบหมดนะครับผมไม่มีแตะทั้งหนักและเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมสวยเดิมบางพร้อมใช้งานนะครับผมแถมลูกค้าเนี่ยเก็บมาให้แล้วนะครับผมบิลก่อนปล่อยรถมาเนี่ยราคาหมดใจเขาบอกว่าเก็บไป200,000 กว่าบาทแล้วแต่ว่าหมดใจแล้วนะครับผมขับดีมากๆผมได้ทดลองขับแล้วเรียบร้อยนะครับผมรถเทิร์นเข้ามานะครับผมรถหน้าร้านนะครับผมรถสวยๆใสๆบ่าเบอร์เดิมๆแบบนี้ มีมาให้ชมอีกแล้วนะครับผมอื่นๆแล้วก็ไม่มีการ remap แฟลชกล่องอะไรมาทั้งสิ้นนะสำหรับตัวนี้ก็เดิมๆผู้หญิงใช้งานดูแลรักษามาดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมส่วนอื่นกันต่อว่าเคยชนกันหรือเปล่าประตูนะครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนเกิดขึ้น mark อยู่ครบ mark อยู่ครบรอยตัดต่างๆเดิมๆจากโรงงานจุดตัดด้านล่างคมๆหัวน็อตไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับผมรวมถึงแก้มไม่มีการเก็บงานเกิดขึ้นเดิมๆจากโรงงานไม่มีการไขใดๆเกิดขึ้นนะครับดูประตูหลังสักนิดนึงโอเคเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่มีการไขไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นกระดูกงูกล้าโชว์หมดนะจะยุโรปจะญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาอะไรเราโชว์ได้นะครับทุกสัดส่วนนะครับผมเดิมแท้โรงงานคุณทำอย่างไร อยู่อย่างนั้นนะครับผมสาวก Bimmer เห็นแล้วชอบจัดการโดยด่วนนะครับผมคันนี้นะครับผมราคาเบาๆแบบนี้นะครับเบอร์เดิมเลย081ครับ619 6377นะครับผมปอมซูพีครับยินดีทุกสายทุกข้อความนะครับผมแล้วก็ประตูหลังตามไปชมกันได้เลยครับว่ารถเดิมรถบางขนาดไหนนะครับผมคัดทุกคันนะครับผมรถชนทางเราไม่ได้เล่นนะครับเดิมๆสวยๆใสๆแบบนี้มีมาให้โดนกันอีกแล้วอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้นะครับผมในราคา 389,000 บาทแล้วผมยินดีดูแลจัดไฟแนนซ์ให้นะครับผมจะเซ็นหน้าบ้าน เซ็นที่ทำงานหรือว่าอยากมาเซ็นที่ร้านได้ทั้งสิ้นนะครับผม add ไลน์ไปเลยครับ @super-p นะครับผมส่งข้อความมาทักส่ง location มาให้ชมหรือจะขอรูปเพิ่มเติมได้ทั้งสิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็จัดการติดต่อผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับผมที่ @super-p ตามที่บอกไปนะครับฝาหลังนะครับผมไล่ดูตรงไหนกันก่อนดีอ่ะดูบ่าแล้วกันเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการชนเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นทั้งหนักและเบานะครับผม เดิมๆจากโรงงานฝาแท้ฝาเดิมโรงงานทุกสัดส่วนรถเนี่ยไม่มีการแตะมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม BM เนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะวัดกันให้ดูตรงไหนหรือวะ ดูตรงการเก็บรักษาของเว้ยรถจะสวยจะเดิมเป๊ะไอ้เหี้ยเคยใช้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ยันฟิลครบนะครับผมจากโรงงาน เรียกว่ารับรองเลยว่าไม่เคยแดกข้าวลิงรถแบบเนี้ยเดิมๆใสๆสวยๆนะครับผมไปดูบ้านอื่นต่อได้เลย ประตูซ้ายนะครับเช่นกันนะครับผมเดิมๆจากโรงงาน mark อยู่ครบ mark อยู่ครบจุดตัดทุกอย่างคมๆรอย arc ต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะครับแก้มไม่มีการไขเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นทุกสัดส่วนเดิมๆทั้งหมดนะครับผมประตูก็เช่นกันนะครับผมเดิมๆทั้งบนและล่างนะครับผมกระดูกงูจัดไปสวยๆใสๆสั่งได้แบบนี้นะครับผมตามช่องทาง ไม่ว่าเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับผมติดตามมาไว้ได้เลยทางซูเปอร์พีรถมือสองนะครับไม่ว่าเป็น YouTube Facebook นะครับหรือ TikTok นะครับผมจัดไปครับผมชอบทางไหนติดต่อเราได้ทางนั้นเลยนะครับเจอแน่นอนครับรถเดิมรถบางรถที่กล้าโชว์ทุกจุดแบบนี้นะครับผมเรายินดีบริการให้กระดูงูเปิดให้ดูนะครับผมเหมือนไม่เห็นด้วยตาตัวเองนะครับผมรถสวยรถใสอย่างแน่นอนนะครับผมการันตีด้วยทีมงานมืออาชีพคุณภาพมากกว่า 30 ปีครับ เด่นๆเลยที่มาก่อนการของ BM นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ Push Start นั่นเองนะครับผมที่มีมาตั้งแต่ตัว e60 เลยนะครับผมเสียบกุญแจเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับผมทันทีนะครับผมคันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับผมรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยทรง M Sport มาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเรือนไมล์ออกแบบมาทั้งคลาสสิกและโฉบเฉี่ยวนะครับผมสำหรับ e60 ถ้าถามผมนะเป็น C5 ที่ขับสนุกมากๆนะครับผมด้วย body ที่เบาและเครื่องที่แรงผมว่าโหเอาไปทำต่อเอาไปทำซิ่งอ่ะเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับผมว่า M5 เนี่ยไม่ที่สุดๆจริงๆนะครับผมทั้งชุดแต่งและเรื่องของความแรงนี่ไม่เคยปราณีใครไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผม LCI เนี่ยยิ่งมีตัวความโดดเด่นเนี่ยที่หัวเกียร์นะครับผมเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะผมจะขึ้นจะถอยต่างๆเนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วเหมือนเกียร์ปัจจุบันเลยโชว์คล้ายๆตัวปัจจุบันแล้วเป็นเกียร์ไฟฟ้าเรียกว่าใช้งานสะดวกใช้งานง่าย และดูแลง่ายพังยากกว่าเกียร์ตัวปีเก่าๆอย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีเมาส์มาให้เรียบร้อยนะครับผมมี navigator มีต่างๆให้นะครับผมและรวมถึงเราไม่ต้องมี OBD นะสามารถเช็ค fault ในตัวรถเนี่ยโดยดูที่แดชบอร์ดได้เลยก็คือจอ8นิ้วตรงนี้สามารถดูได้เลยว่ารถมี fault อะไรตรงไหนหรือเปล่า และครั้งนี้เราก็เช็คมาให้เล่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ารถไม่มี fault ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม no fault เลยโอเคทุกอย่าง status นะครับทุกอย่างโอเคหมดรวมถึง no fault นะครับผมถ้ามันเกิดยางแบนอะไรก็แต่เนี่ยมันจะโชว์หมดเลย เครื่องมีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะโชว์บอกเราได้หมดเลยนะครับผมสำหรับ BM ก็เรียกว่าความปลอดภัยของผู้โดยสารเนี่ยรับรองว่ายืนหนึ่งแน่นอนนะครับผมเรียกว่าสะดวกสบายไม่พอยังดูแลผู้โดยสารบนรถได้ เยอะแยะมากมายนะครับผมสิ่งอำนวยความสบายมีเยอะเพียบพร้อมไปหมดแอร์ยังเป็นระบบ dual แล้วนะครับปรับซ้ายขวาแยกกันได้เลยเรียบร้อยนะครับผม CD ใส่ได้ถึง 8 แผ่นนะครับสำหรับ BM ยุคปี09แบบนี้ยังใส่8แผ่นได้ ทุกอย่างดูแลมาดีมากที่นี่มันเนียนๆนะเขาดูแลรถมาดีนะเว้ยทุกอย่างเนียนๆเหมือนแบบว่ายังใหม่ๆอยู่เลยทุกสัดส่วนนะครับหัวเกียร์ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวใดๆเกิดขึ้นตัวเมาส์สวยงาม เบรกมือใช้ได้ครบตัวเกียร์อะไรต่างๆเปิดได้ใช้งานได้ครบหมดทุกสัดส่วนนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ก่อนเอาไว้ชาร์จมือถือนะมือถือเครื่องใหญ่ๆของคนสมัยก่อนอ่ะสมัยนี้เราก็ไม่ได้ใช้กันละแต่ก็ยังมีอยู่ครบหมดทุกสัดส่วนนะครับผมเบาะไฟฟ้านะครับผมปรับได้ที่คนนั่งได้เลยนะรวมถึงคนขับก็มีที่ปรับเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยจะปรับขึ้นปรับนอนปรับลงเลื่อนอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าถึงบอกว่า luxury มากๆอ่ะสำหรับสมัยก่อนที่สมราคาล้านหนึ่งของสมัยก่อนมากๆนะเรียกว่าพร้อมๆ ครบๆจากโรงงานนะผมคู่มือ book service อะไรต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผมสำหรับ 523i คันนี้ปี 09 Lci เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับผมเบาะก็ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักนะ ไม่ฉีกไม่ขาดดูแลมาโอเคมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันหน่อยดีกว่าไปเบาะหลังนะครับผมส่วนควบอะไรต่างๆใช้งานได้ครบหมดรวมถึงตัวเบาะที่ไม่ฉีกไม่ขาดเช่นกันเหมือนเบาะหน้านะครับเท้าแขนใช้งานได้ครบนะโอเคเก๊ะเกอะยังอยู่ครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมไม่มีส่วนใดเสียหายไปตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของมาแล้วม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้าสามารถดึงขึ้นเปิดปิดได้เลยนะครับผมจากที่คนขับปุ๊บโอเค ม่านหลังไฟฟ้านะครับผมเรียกว่าถ้ามีเจ้านายนั่งหลังมีลูกนั่งหลังอยากปิดตอนลูกเผลอหลับไปอะไรไงก็จัดการดูแลได้รวมถึงม่าน manual เปิดมือนะครับ ปิดด้วยมือได้อะไรได้นะสำหรับจะบังแดดอะไรต่างๆทำได้หมดเลยนะครับผมก็เป็นน้องๆซีรีส์7นะแต่ย่อส่วนลงมานะครับผมทำให้มันดูวัยรุ่นขึ้นขับสนุกขึ้นขับง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับซีรีส์5 E60 ตัวนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในใจผมเลยนะเป็นรถที่ผมอยากได้มากเลยสมัยตอนวัยรุ่นนะครับผมขับสนุกมากๆดูเรทปี09ไม่แอร์แบ็กยังมีทุกสัดส่วนเลยเด็กเสา A เสา B เสา C มีแอร์แบ็กครบหมดเลยนะความปลอดภัยเป็นหนึ่งจริงก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันสำหรับตัวนี้ขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 แบบนี้นะครับผมไปลองขับกันว่าขับดีขนาดไหนแต่เขาบอกเลยว่าดูแลมาถึงมากๆดูแลมา 200,000 กว่าบาทแต่วันนี้เจ้าของตัดใจขายแล้วเรียบร้อยนะครับผมในราคา 300,000 กลางๆนั่นเองไปลองขับกันเลยครับไป ก็ซีรีส์5นะครับผมตัวนี้เป็น 523i นะครับผมที่เขาจะเรียกกันเนี่ยตัวนี้เป็นปี 09 ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเกียร์ LCI แล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมซีรีส์5ตัวนี้หรือเราเรียกกันติดปากว่า e60 นะครับปี 09 แท้ๆจากโรงงานนะครับรถศูนย์ไทยเลยนะครับผมเลขไมล์ต่อ1 6ตอนนี้นะครับ 150,000 กิโลเมตรนะครับผมไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะครับอื่นๆแล้วลูกค้าเนี่ยนำมาเทิร์นรถกับเราอีกแล้วนะครับผมดูแลก่อนปล่อยมาเนี่ย 200,000 กว่าบาทไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะผมสำหรับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์มากๆโอ้เรียกว่าโอเคเลยอ่ะขับดีแรงวิ่งคนเล่น BM รู้อยู่แล้วเนาะขับแบบว่ารถวิ่งแบบนิ่งด้วยแล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยโอเคมากๆด้วยสำหรับ BM นะครับผมทุกยุคทุกสมัยเลยครองใจวัยรุ่นเนาะมากกว่าเบนซ์นะถ้าเป็นสมัยยุคพวกนี้นะยุคหลุด 90 มาหน่อยๆรถพวกนี้จะแบบครองใจวัยรุ่นมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วยรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวเนาะแล้วก็อัตราการเร่งการขับขี่ที่รู้สึกมีความเป็นสปอร์ตมากกว่า Mercedes-Benz นั่นเองนะครับผมคันนี้รถเธอนะเหมือนเดิมนะครับผมเอาราคาเราๆไปเลยนะครับผม 369,000 บาทนะครับในราคาสดหรือ 389,000 บาทนะครับผมในราคาจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับผมทั้ง2แบบชอบแบบไหนจัดการไปแบบนั้นได้เลยนะครับผมขับดีมากจริงว่ะคือจริงๆอ่ะมันเป็นรถที่กลัวนะเว้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะเวลาจะซื้อทีนึงอ่ะต้องซื้อแม่งถูกๆเพราะว่าเผื่อจะมาทำแบบแพงๆนะเพราะว่ามันซ่อมแพงจริงๆตัวนี้แต่ว่าอันนี้เห็นบิลลูกค้าเห็นตอนได้ลองขับแล้วแบบโอ้โหรู้เลยว่าเขาดูแลมาถึงจริงๆนะครับผมเป็นรถผู้หญิงนะครับผมพี่ท่านที่แล้วเป็นมือที่2นะครับก็ถึงพี่ท่านถัดไปที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ที่จะเป็นเจ้าของต่อไปนี้ก็จะเป็นลำดับที่3นะครับสมบูรณ์ดีมากมากๆเลยภายในเนี่ย กิ๊บๆเลยนะผมเรียกว่าพร้อมอะพร้อมใช้งานแบบทันทีเลยทันทีจริงๆนะผมลายไม้ต่างๆไม่มีแตกไม่มีหักนะครับพวงมาลัยเป็นลักษณะพวงมาลัยเหมือน M Sport แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับผมนี้นะครับเป็น3ก้านรูปแบบทรงแบบ M Sport เลยนะครับผมมัลติฟังก์ชันอะไรเนี่ยมีมาให้ครบหมดสิ่งอำนวยความสะดวกครบหมดเบาะไฟฟ้าทั้ง2ด้านนะครับราคา 300,000 กว่าบาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างโอ้โหครับผมนึกไม่ออกนะที่จะซื้อรถที่แบบว่าได้คุ้มเท่านี้เนาะ300,000 กลางๆนี่ซื้อแจ๊ส GK ไม่ได้นะเว้ยพูดถึงว่าแจ๊ส GK ซื้อไม่ได้นะแจ๊ส GK มันต้อง 400,000 กว่าหมดอยู่แล้วนะผมหรือจะไปเทียบเป็นแบบว่าแจ๊สนี่เทียบข้ามรุ่นนะ 300,000 กลางๆนี่ซื้อแคมรี่ได้พวกปีอะไรวะก็พวกปีเดียวกันเลยนะนี่คือราคาเท่าแคมรี่เลยเนี่ย โคตรคุ้มครับรับรองสมรรถนะแบบเยมันเลยอะเยมันมากๆนะครับผมวัยรุ่นเยมันสาดให้ดูหนึ่งทีก่อน มั่นใจอยู่แล้วกับ BM นะ ทุกเส้นทางสบายๆนะครับผมเราลองขับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปชมด้านล่างกันดีกว่าว่าอะไรยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้นะ 523i หรือว่า e60 ที่คนถามหามากๆนะที่ถามหามากสุดคือเพราะอะไรรู้ป่ะเกียร์ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ตัวเก่าเยอะมากๆนะผมวิ่งได้10 โลลิตรครึ่งอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวตามไปชมด้านล่างกันได้เลยก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับ e60 นะครับผม series 5 เครื่อง 2,300 cc หรือเรียกกันว่า 523 นะครับตัว I นะครับผมเครื่องเบนซินโรงงานนะครับลืมบอกไปว่าไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะจ๊ะผมชอบคันนี้นะราคาเนี่ยแค่300,000กลางๆเท่านั้นนะครับผมเปิดเพียง 369,000 บาทนะครับผมในราคาเงินสดนะครับหรืออยากจะไฟแนนซ์ขอคิดราคาที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโทรมาได้เลยนะชอบคันนี้หรือคันไหนก็แล้วแต่เบอร์เดิมครับ081ครับ619 6377ครับผมป๊อปซูพีครับยินดีรับสายผู้ข้อความเลยนั่นเองนะครับผม3ช่องทางสำหรับวันนี้จะติดต่อกันได้นะผมทางซูพีรถมือ2นะครับให้เป็นทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับหรือว่า TikTok นั่นเองนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเราครับกด Subscribe กดแชร์นะครับผมให้ดีสุดนะครับสั่นกระดิ่งทาง YouTube และปัดตาทาง TikTok เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานซูพีรถมือ2ทุกท่านเลยนะครับผมรีบบอกซูพีครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.